วีเจอร์ vpc1502pdpro Power Bank ดีไซน์พาสเทลสุดน่ารักจากวีเจอร์ ความจุ 15,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว Power Delivery 20 วัตต์ ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา พกพาสะดวกในทุกวัน ความจุ 15,000 มิลลิแอมป์ดีไซน์กระทัดรัด สีสันสดใส มาพร้อมสีพาสเทลละมุน 6 เฉด พกแล้วดูดีมีสไตล์ เหมาะกับทุกลุคทุกโอกาส รองรับชาร์จเร็วสูงสุด Power Delivery 20 วัตต์ และ Quick Charge 3.0 ชาร์จไวทันใจ รองรับทั้ง iPhone และ Android เติมพลังได้รวดเร็วทุกสถานการณ์ สายชาร์จในตัว 2 เส้น Type C และ L Cable ไม่ต้องพกสายเพิ่ม ใช้งานได้สะดวกทุกที่ ทั้งชาร์จเข้าและชาร์จออกในตัวเดียว น้ำหนักเบาเพียง 313 กรัม พกง่ายไม่เทอะทะ ขนาดเล็กแต่พลังเยอะ ใส่กระเป๋าได้สบาย เหมาะกับการพกติดตัวทุกวัน มั่นใจปลอดภัยได้มาตรฐานมอก.พร้อมรับประกัน 2 ปี วัสดุคุณภาพดีปลอดภัยทุกการชาร์จ หากพบปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีไม่ต้องซ่อม และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ